จำเดิมเมื่อครั้งที่พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ในพระเชตวัน ได้ทรงปรารภเรื่องนี้ไว้ว่า นะหิเวเรนะเวรานิ สัมมันตีถะกถาจนัง อเวเรนะจะสัมมันติ เอสะธัมโมสนันตโน ในกาลไหนๆ เวรทั้งหลายในโลกนี้ย่อมไม่ระงับด้วยเวรเลย ก็แต่ย่อมระงับได้ด้วยความไม่มีเวร ธรรมนี้เป็นของเก่า ย้อนหลังกลับไปครับ ก่อนพุทธกาล มีกุฎุมพีคนหนึ่ง เมื่อบิดาตายแล้วเนี่ยก็อาศัยอยู่กับแม่สองคน ต้องรับผิดชอบอยู่ดูแลแม่ ทำงานทุกอย่างด้วยตัวคนเดียว เพราะยังไม่ได้แต่งงาน งานบ้าน งานไร่ งานสวน กิจการทุกอย่างต้องรับผิดชอบหมด แม่ก็เห็นว่าลูกชายนะทำงานทำการทั้งที่นา